หน้าบักใหญ่สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศที่สดชื่นมากคักเลยค่ะพี่น้อง อืมบรรยากาศเย็นเย็นได้มื้อนี้ <laughs> หลังจากฝนตกเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ เช้ามามันก็บรรยากาศดียายติ๊กเลยมาแวะพันไทยค่ะพี่น้องพอยอยเติมน้ำมันบัดนี้ไงยายติ๊กก็ไปกินกาแฟเนาะ ยายติ๊กเหลียวเห็นต้นดอกแคทงพะย้อยว่าดอกแคทงหล่นเต็มดินอยู่พุ่นว่าซั่นว่า นี่ค่ะพี่น้องว่าหันอันพนักงานปั๊มน้ำมันเพิ่นมาเก็บแล้ว แล้วว่าขนาดเพิ่นมาเก็บหลายคนแล้วเด้ค่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่ หล่นเต็มพื้นเลยค่ะทุกคน อันนี้อยู่ในปั๊มพีทีเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งแหน่บ่มีคนกินอ่ะเนาะ อันเบิ่งมันมันเหี่ยวถิ่มเฉา ผู้เพิ่นมากินน่ะนะเนาะพี่น้องแต่สะออนเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นมากินเพิ่นตากแห้งไว้เพิ่นเด้อค่ะ บางคนเพิ่นก็เอาไปต้มถ้าซุป แล้วก็ลวกกินกับป่นนึ่งกินกับปลา ประมาณสิแหมค่ะ เอาไปอ่อมสิแหมค่ะ นี่ สวยๆเลย อืม ตั้งกาแฟหั่นเบิ่งแหน่พี่น้อง สวยอ่ะ มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ทุกคนนี่ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แต่รสชาติเขาก็จะมี อัน ขม ขมติดลิ้น <laughs> รสชาติเขาก็สิออกขมๆ หวานเป็นลมขมเป็นยานั่นนะคะพี่น้อง เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้องหล่นเต็มพื้นเลย อุ้ยสะออน นี่ค่ะ เวลาเราเหลียวเบิ่งเทิงต้นมันสิบ่ค่อยเห็นเด้พี่น้อง นี่ จะบ่ค่อยเห็น แต่ว่าเขาสิ อันหล่นช่วงตีสี่กว่าๆตีห้านะพี่น้อง นี่ ต้นดอกแคทง ต้นดอกแคทงบ้านยายติ๊กเอิ้นเนาะ แต่ว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นบางคนเพิ่นก็เอิ้น ต้นแค ป่า ต้นแคป่า แคทง เอ่อ ต้นแค ประมาณนี้นะคะ รสชาติก็จะมีขมนิดๆบ่นิดละว่าติ ก็มีรสชาติขมค่ะพี่น้อง แต่ว่าอร่อย บางคน ที่เขาชอบขมน่ะเพิ่นก็ว่าแซ่บนะคะ แล้วก็ เนี่ย เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ยามคืนแฮ่งรู้สึกว่าหอมเลยค่ะพี่น้อง นี่ ยายติ๊กสิไปอั่นขึ้นงานเด้พี่น้อง แต่ว่าโรงงานเพิ่นเปิดแปดโมง โรงงานเปิดแปดโมงนะคะ บัดนี้ ก็เลยแวะเติมน้ำมันพ่อย้อยเลยว่า ดอกแคทงเจ้าหล่นโอกโลกอยู่พู้นว่าซั่น <laughs> ยายติ๊กบ่ได้กลับบ้านนะคะ ถ้าแม่นเมียบ้านนี่เก็บเอาแล้ว แต่ว่าซุมื้อนี้นายายติ๊กก็มีแล้วค่ะพี่น้องนายายติ๊ก หลานชายเอามาปลูกต้นน้อยๆหนึ่งก็เป็นดอกล่ะบัดนี้ยายติ๊กก็เลยไปซื้อ ไปซื้อเอาต้นมันไปปลูกอยู่อั่นคูคันแทนาแต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นดอกนะคะ <laughs> เอ้ย อืมบรรยากาศตอนเช้าๆร่วงลงพื้นมาเก็บเอาเลยผู้ใดมัก เอาไปลวกกินกะแซ่บเด้อค่ะ อันลวกกินกับป่นกับแจ่วนึ่งใส่ปลานึ่งใส่หยังกะแซ่บแล้วก็เอาใส่อ่อม เห็นเพิ่นแกะนี่ แกะเกสรมันออกนี่ ตรงนี้มันจะมีขมไง นี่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 เกสรมันนี่ เนี่ยค่ะ ทุกคน เกสรนี่เราแกะออก เอาไปใส่อ่อมกะแซ่บค่ะพี่น้องยายติ๊กเห็นเพิ่นใส่อ่อมใส่แกงหน่อไม้มื้อนั้นก็สิมีรสขมนิดๆน่ะนะ แล้วก็ <coughs> สงสัยพ่อบ้านมันปลูกเนาะ อันนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ต้นกระเจี๊ยบเพิ่นปล่อยให้มันแก่ สงสัยเราปล่อยให้แก่แล้วสิเอาไว้เฮ็ดแนวบ่เอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวเนาะพี่น้อง นี่ไหม หน่วยดอกกระเจี๊ยบก็อร่อยนะคะพี่น้องยายติ๊กมากินสด ถ้าลวกมันสิออกมึนๆเหนียวๆ แต่ว่าถ้าเรากินสดมันสิแซ่บกรอบๆ โอ้พืชผักสวนครัวเราไหม อันนี้เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศ อันนี้เป็นพริกมีม มะพริกสีฟ้าวะนี่เคิน <laughs> มะพริกหลอ เป็นแต่กินกับส้มแซ่บแท้พี่น้อง กินกับส้มคำละหน่วยละหน่วยเปาะเปาะกับเวลาเฮาแกงหน่อไม้หน่อเมยเฮาใส่ลูกโดดไปเลยเนาะพี่น้องบ่ต้องตำแหม เป็นหน่วยๆแหมโอ้ยมะพริกขาวนี่ล่ะที่ยายติ๊กอยากได้เอาไปปลูกอยู่นั่นอยู่เรือนที่เอาดินมาถมเนาะมันเป็นดินโคลนนะพี่น้อง เพิ่นว่ามันมักเนาะแต่ยายติ๊กเอาต้นนั้นสมุนไพรซ่า ไปปลูกอันงามบักคัก อันนั้นเป็นกอตะไคร้อันโน้นก็เป็นฟักทองป้าโถมองหมกฮุงเราหมกฮุงเราเป็นหมกฮุงสายว่ะพี่น้อง ตัดถิ่มมองห้อยเราเอาสินมาใส่ให้มัน <laughs> เอาสินมาใส่ให้ก็ยังบ่เป็นหน่วยอยู่ต้องตัดถิ่มปลูกใหม่ไปเอาหน่วยเอาไปเอาพันธุ์ใหม่มาปลูกเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้พ่อบ้านเราปลูกเนาะมันก็ก็ดีไปได้อีกแบบแล้วเนาะพี่น้องเนาะมองเลยต้นใหญ่ดอกตูมมันหลายพุ่นร่วงเพิ่นร่วงโอ้ยถ่ายบ่ทันเพิ่นร่วงลงมาไหม <laughs> ฮะดอกค่ะ ดอกทานตะวันกำลังออก <laughs> จ้ะอันนี้ก็กำลังสวยเลย <laughs> นี่จ้ะคนปลูก <laughs> พริกกำลังงาม
ครับผม เนี่ยเก็บกินก็เก็บได้นะครับ
ค่ะเฮ้ยสะออน มันมีกลิ่นหอมนิดๆนะคะพี่น้องกลิ่นหอมมีเอกลักษณ์ <laughs> หอมหอม
ยอดฟักทองฟักทองอ่ะเก็บกินได้เลยครับ
ค่ะจ้ะอู้ยอดฟักทองก็สวยเนาะนุ่น
ครับผม
<laughs>
แต่ไม่มีลูกครับมีลูกเดียว
เหรอ <laughs> มีแต่ดอก
ดอกมีแต่ใบโอ้โห
<laughs> ค่ะ <laughs> อุ้ยขาวโอโลกงามขนาดเลย สวยสดชื่น เขาจะร่วงลงช่วงตีห้ากว่าๆตีสี่ตีห้าอืมเริ่มร่วงร่วงนะคะ พี่น้องอืม ร่วง <coughs> ยายติ๊กก็สิไปเฮ็ดงานนะคะพี่น้อง จะไปขึ้นงานพะยอย <laughs> เห็นมันงามพะยอยเลยว่าไปแม่ไปถ่ายแม่ว่าซั่นว่า พ่อบ้านคนนี้ล่ะพี่น้องเลาเว้าดีดีเลาใจดีหมู่ยายติ๊กมาประจำล่ะมาพักมาชาร์จแบตมาหยังประจำ อืม ไปกินกาแฟ อยู่ในพันไทยไปชาร์จแบตอยู่ในหันนะ <laughs> เพราะว่ามันไกลหม้องขึ้นของค่ะพี่น้อง บริษัท อันที่ยายติ๊กสิไปขึ้นนี่ก็บ่ก็บ่ไกลกันนะนะพี่น้องยายติ๊กก็สิออกไปนี่ก็สิไปแวะซื้อกับข้าว ร้านยายคนนั้นเลาสิขายอาหารข้าวแกงแล้วก็มีอาหารบ้านบ้านนำ ยายติ๊กก็สิมักไปแวะซื้ออยู่หั้นเวลาออก เพิ่นนัดขึ้นตอนเช้าแม่นบ่ มาขึ้นดู๋แล้วนะคะพี่น้องมาขึ้นงานตัวนี้แล้วก็ยายติ๊กก็สิมาพักอยู่ปั๊มนี้แล้วก็สิกินกาแฟเติมน้ำมัน แล้วก็ ขี่รถออกไปไปซื้อ อั่น เอาแนวอยู่แนวกิน อยู่กับยายคนนั้นเดี๋ยวยายติ๊กสิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องแนวกินเลาก็หลายหลายเออนั่นล่ะแล้วก็จั่งเข้าโรงงานเนาะพี่น้องเนาะอะ <laughs> เอาไปพี่น้องไปซื้อกับข้าวนำกันบัดนี้ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ขี่ออกมาจากปั๊มก็ออกมาบ่ไกลก็สิเจอร้านข้าวยาย <laughs> ร้านข้าวยายเลาสิขายกับข้าวหลากหลายนะพี่น้องแล้วก็ราคาก็พอฟังราคาก็ธรรมดานะ พยอยเอาข้าวแกงวะ ข้อยเอาลาวๆดอกข้อย เอาอาจจะเอาทอดปลาทู อืม บ่แม่นร้านนี้เด้อพี่น้องขยับไปอีกอืมเลาสิอยู่แปะร้านเซเว่นดอกของเลานี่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 เลยรถบรรทุกจอดซื้ออยู่นี่ เอออืม น้อง อ้าวกับข้าวเลามื้อนี้ นี่ ทอดปลาทูเหลือสองตัวแม่มยายติ๊กมาสวยบ่ เอาข้าวแกงกล่องหนึ่งค่ะ แกงฟัก พะยอยเรามากินอาหารไทยๆ เอาแกงฟักกับนี่นะคะสองอย่าง แล้วก็จะเอาทอดปลาทู นี่พี่น้องทอดปลาทูยายติ๊กมากมาก ทอดปลาทูผักเรา ไข่ต้มก็มี ไข่เป็ดไข่ไก่อุ้ยน่ากินทุกอย่างเลย กับค่ะแกงฟักกับแกงหน่อไม้ ดอง ของตาอ๋อย นี่แหละร้านนี่แหละยายติ๊กมาประจำ ข้างๆก็จะเป็นเซเว่น ทุกคน ก่อนเข้าโรงงาน ซื้อทีเดียวมันง่ายๆไปเลยนะพี่น้องบ่ต้องได้ซื้ออีก ไข่พะโล้ก็มี ขนมหวานก็มี เนี่ย เทียนอันยังก็ค่อยเดินนะพี่น้องบ้านทุกข่อยเอิ้นขนมหมก แซ่บแซ่บ อันนั้นเป็นน้ำพริกนะคะทุกคนข้าวคั่วพริกผงเรามีขายหมดกล้วยก็มีขาย นี่แหละ ยายติ๊กมาแวะ ร้านนี้เลยแล้วก็ปลาทูค่ะ มีข้าวเหนียวไหมคะ ข้าวเหนียวไม่มีแล้ววันนี้ เอาเอาข้าวสวยก็ได้อันนี้อ่ะ ข้าวสวย ข้าวเหนียวเรามีว่ามื้อนี้ไหม แล้วก็เอาเนี้ยค่ะตัวหนึ่ง ไม่มีข้าวเหนียวเลย
อันนี้ใส่ด้วยกันไหม
จ้า ไข่ต้มก็มี ปลาทูหนึ่งตัว กับข้าวสวยร้อนๆของยายติ๊ก ของตาไว้ก็ได้ข้าวแกง นี่ค่ะพี่น้อง ใกล้ถึงบริษัทเราแล้ว <laughs> บริษัทก็อยู่ใกล้ๆหน่วยบริการประชาชนนี่ค่ะ หน่วยการตำรวจทางหลวงนี่ นี่อยู่ติดกันเลย นี่เลยค่ะทุกคน นี่บริษัทของเราก็ต้องรอปภ รอรอปภให้มา เขียนใบผ่านก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เลยคันหนึ่งมาจอดก่อนเราแล้วเพราะว่าเราขึ้น ด้วยกันสองคันวันนี้นะคะเอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เลยค่ะพี่น้องพอดีมาหอดหน้าโรงงานแล้วค่ะพอนี้ไว้ก็สิเอาบัตร ไปแลก เฮ็ดใบผ่านใบหยังเขาเนาะเพราะว่าเพิ่นมีกฎระเบียบ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เขาให้กำลังใจยายติ๊กกับตาไว้ Family เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ออกมาทำงานแต่เช้าค่ะทุกคนขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายติ๊กกับตาไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเอาพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย